ดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มาเบิ่งพระฤาษี <laughs> พระฤาษีบุกเข้าป่า ครับ เพิ่นแล่นขลาดเข้าไปในสำนักงานพุ่นฮอดก็บ่มีไผจักคน ฮะ เอ้าบ่มีได้กลุ่มน้ำสูเด้อล่ะ <laughs> คนละกลุ่ม
เขาบ่อันนี้ตัวมื้อนี้สวัสดีครับ
ตีสวัสดีครับผม
เขาบ่อันซ้อม
ตี
เขาบ่ซ้อม
ก็เลยมาธุดงค์ป่าว่าเถาะ
บ่อันเรื่องธุดงค์ข่อยธุดงค์ซุมื้ออยู่ เรื่องธุดงค์นั่น
ตี
เขาบ่ซ้อมเพราะว่าอัน
เป็นหยังอะ
วงหนึ่งนี่เขาเจ้าแจกก่อนลำแล้วแล้วเขาเจ้าก็เมื่อไปท่อง
เออ
เพราะว่าคันที่ซ้อมเลยมันซ้อมบ่ได้ดอกมันเป็นไปบ่ได้
บ่มีผู้ใดไปซ้อมเลยดอก
นั่นล่ะคันได้บทบ่ นี่เนาะ ได้บทแล้วมื้อต่อมาเขาสิมาซ้อมกัน มันก็เป็นการยากเนาะเทิงบ่ได้เทิงบ่ได้แม่นบ่
ทั้งซื้อหนังสือทั้งหยังต่อหยัง
ทั้งผู้สอนบัดนี้ จักสิจำเอาของไผบัดนี้ ไปเอามาก็เลยกลายเป็น
ครูหลาย
แม่นวุ่นวาย ที่นี่ก็เลยเพิ่นก็เลยสิให้กลับขึ้นไปท่องก่อน ท่องพอได้หนังสือแหน่พอจะมาซ้อมใส่กันเอามันจังซี่เอามันเป็นวงข่อยคือบ่ได้อยู่วงหนึ่งข่อยคือสิฮู้จักไปเบิด สอนลูก
เออมึงคือไปฮู้นำเขาซั่นเด้
จังว่านี่แหล้ว
มึงก็ฮู้หลายกว่ากูแท้
จังว่านี่แหล้ว สอนรู้สอนเห็นเรื่องผู้อื่นแต่ซั่น
เฮ้ยแม่นอยู่ล่ะ มึงกลายเป็นนักข่าวเลยฮะ แม่นอยู่เด้ มันสมบ่ทำไมมันอันนี้ติอุ้ยพัดแบบดกมึงอุ้ยประกอบอีหลี
แบบดกกับขอเพิ่นแน่ล่ะ เจ้าของเพิ่นน่ะ
ไผล่ะ
นี่ดิปลูกเอง ตัดทั่วของมานอนเฝ้าเพิ่นนี่สิผู้ใดสิมาเอาได้ง่ายๆติ
พอแต่ผูกปุ๊บฝนตกปั๊บเบิ่งเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ยน้ำบ่อาบมา10 ปีแล้วอันเถาะ
บ่เป็นหยังคือเป็นไดบ่ฮอดสำหาเอ้ยโอ้ตายสิถอยรถไปตัวนี้
สิจองใส่ๆล่ะวะ เบิ่งหน้ากับหลานกูนี่มานี่แหมมึงก็ปล่อยยาวๆให้แน่ดูนี่เป็นหยังมันสิบ่ฮอดเนี่ยแม่นแล้วมึงเกี่ยวนี่หลายเนาะ
บ่ส่ำนี้ล่ะสิไปหา
ตายลงหั่น
มาซ้อมรับมันบ่นี่
บ่มาหาบ้านพัก
ได้ไป
ได้แล้ว บรรยากาศบักอย่างดีเหมาะกับการมึงธุดงค์เลย
อยู่หม่องใด
พุ่นอยู่อั่น
ฟังทางพุ่น
ตีนบ้านหนองโก
เขาไปนี่บ่ อยากได้อยู่เด้
บ่ต้องอันนี้ ไปอยู่คนละหม่องเลย บ้านเป็นหลัง
กระดาษบ้านเป็นหลังแต่ข่อยมานี่ข่อยท่านบัดได้บ้านพักมันหมู่อยู่ข่อยเพิ่นไปนอนนี่ข่อย
บ้านพักเป็นหลังอีหยังนี่เด็กก็เฮียนมึงปานใดล่ะนี่
ทั้งเทื่อข่อยก็มานอนนี่ล่ะทั้งเทื่อข่อยก็นอนอยู่สุดสัญจรรถแล่มไปทิศแดนข่อยว่า
โอ้ผมจรบ่
มัน เป็นนอนใต้ห่มนั่นล่ะไม่แย่น มันมามันก็ลากพากันมาอยู่ถือมองแถวข้อยก็เลยบ่มั่นใจข้อยก็เลยย้ายมาพี่
เอ้า <laughs> เป็นหยังอะ
ต้นโพเนาะอยู่หั่นต้นโพ
ใช่เออก็ถือหม่องปานใดล่ะก็พระฤาษีก็บอกเพิ่นว่าผมเป็นพระฤาษี บ่ดีบ่
ก็เลยเปลี่ยนใจก็เลยหาหม่องใหม่ดอก
<laughs>
มันเป็นการเสี่ยงโพด
พระฤาษีแปลงกายก็ดีตั่ว
ออกมาอยู่นี่
ก็ซุมหกล้ออันไทเฮาก็เพิ่นก็เจ้าเขาเจ้าก็มาอยู่นั่นเด้ล่ะฮอด
หาลางเทื่อ
นั่นน่ะ
บ่ยังเว้นก็ไปเล่นอยู่หั่นอยู่แต่ว่ามันฝนตก ย้านข้อยขึ้นบ่ได้
ก็แม่นมันอันนั้นมันลม
ยามมื้อคืนก็นอน
น้ำโหงอยู่หั่นเด้
ยามมื้อคืน
ว่าแต่เพิ่นสิย้ายไปมาอยู่นี่ติแต่กี้เราก็อยู่หั่นเด้อร้านก๋วยเตี๋ยว
เฝ้าอยู่หั่นล่ะตะกี้
อืม
อันนี้น้ำมันฝนตกเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งมัน น้ำ
ฝนตกแฮงอยู่ติ
แม่น
บ้านก็ฝนบ่ตกว่ะ ไปหาบ้านเช่าไปอยู่กับแม่ยายลุง
บ่
อืมสองคน
ได้หลายปานใดราคา
2,000
2,000
อืม
2,000
ไปบ่มึงก็ไปจ่ายไปเสียไฟมา เดินเฮียนมาบ่อย่างกว้าง มึงก็จ่ายค่าไฟซอยบ่ต้องจ่ายค่าเช่านำอ้ายก็ได้
บ่
อืมหารค่าไฟ
บ่
อืม
บ่เขาไปเสียฟรีดีกว่า
โอ้ยอีผากเอ้ยกูมาเงิดแท้
อันซุมีลมไหมเดือนละ1,500แม่ปาดคนหลังบักใหญ่นี่
อันนี้ก็หลังบักใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแต่ว่ามันมีชั้นเดียวเด้ เพิ่นก็ว่าคันมันแพงก็เว้ากับแม่ ก็ต่อแม่ก็ได้
เอาสิซะแม่ก็ตกว่า
<laughs> บ่
จัก900ซะไป
<laughs> โอ๊ยก็น้อยโพด
มันก็บ่น้อยแล้วเนาะเพิ่นว่าต่อได้อยู่เนาะ
<laughs> ก็อยู่ฟรีซะซั่น
900ซะแม่ จังไดจังก็จังไดล่ะล่ะเดี๋ยวลูกรับรองว่าสิเฮ็ดหกให้แน่นอนเลย
โอ้ย
บักคักว่าสิ
นั่นล่ะเพิ่นบ่ให้อยู่
นี่ซุ่มแม่โดมนี่ได้การแม่โดมนี่ก็ได้การซุ่มอันนี้เขาบอกน้องฟิล์มอยู่นี่ก็ได้การเดือนละพันนี่
อืม
แม่นซุ่มแม่
เฮียนเป็นหลังติฟิล์ม
ปัญหาแม่น
บักหลาอยู่กับผู้ใด
บักกายบักกล้องบักกาย
โอ้มีแต่ปลาลูกคอก
เว้ย <laughs> ที่แรกเพื่อนเพิ่นก็ดีดีอยู่นั่นล่ะ
เป็นหยังล่ะ
เดี๋ยวนี้ห่างแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
เพื่อนเขาเจ้าห่าง
<laughs> มันคือบ่บาปหลาน <laughs> หืม คนไปอยู่มันจะได้สิห่างอยู่นี่ มันแม่งแต่สิแปน
อันซุ่มนี่แหกทฤษฎีไหม แหกทฤษฎี
<laughs> ลื่นกู
ทฤษฎีที่จริงมันต้องเป็นจังซั่นล่ะพวกบ่จอเด้คันคนอยู่แม่นบ่
อืม
นั่นล่ะแต่อันนี้เทิงปวกเทิงหมดเทิงหยัง
มันเป็นตะมาอยู่เด้อ
ซุ่มนี่สวนทฤษฎี
<laughs>
อยากหาเซาอยู่เด้
พุ่นล่ะลงทงแบบเงียบ
ไปเห็นนั่นหลังหนึงแล้วเดี๋ยวนี้ข่อย
เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำมันข้างเรือนแหมเงียบดีบักคักเหมาะแก่การท่องก่อนร้องก่อนลำดีดี
แต่ว่าสิ
ไปเบิ่งมาแล้ว
ข่อยเห็นแล้วหลังหนึงตึกตำลันซ้ำเจ้านี่เจ้าเห็นบ่นี่ตรงข้ามกับอัน ลานอันแสดงเขาเลยนี่นั่นเจ้าเห็นบ่นั่นล่ะ
หลังขาวๆเนี่ย
แม่น เห็นบ่ ได้การว่าจะว่า
ได้การอยู่
แม่นแล้วก็เฮือนติดข้างๆอ่ะบ่มีเว้นไว้เห็นบ่ เป็นถนนเว้นไว้เห็นบ่มันสามารถ เสียงดังแล้วมันก็บ่รบกวนเขาเจ้าไหม ข่อยว่าข่อยมาเห็นหลังนี่แห้ละเหมาะ
โอ ย
แต่ว่าเสียอย่างเดียว
หยัง
เขาเจ้าอยู่ ข่อยว่าสิ
<laughs> ที่แรกเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เช่า
บ่แบบ ข่อยสิบอกเพิ่นออกไหม
อุ๊ย
ออกซะแม่เอ้ยเจ้าให้หมู่ข่อยเซาซะเห็นไหม
<laughs> ผู้ใดว่าเขาเจ้ามีรถหกล้อเด้อล่ะ
แต่แล้วก็จังมาสิบอกเขาเจ้าออกซะเด้ให้เข้าไปเซาแท้
มีรถดำดิน
งาน
อืม
เจ้าไปหาเซาหลังใหม่ซะผู้ข่อยอยู่
เคยไปถามแล้วเขาเจ้าบ่ให้เช่า
บ่
อืม
หลายปานใดเจ้าถาม
เท่าใดวะตอนนั้นน่ะ บ่ให้เช่าดอกหล้าอิหยังเกาะคนงานสิบ่มีผู้คนหม้องอยู่พู้นน่ะ
เฮ้ยเจ้าเว้าบ่มีศิลปะซื่อ เขาก็ให้ราคาไปดีๆ
หั้นเด้ฮอด ห้องนั้นก็บรรยากาศดีเดะแต่เพิ่นว่าปอบหลาย
หม้องใด
อืมเรือนหลังเดียวโกโลอยู่หม้องหั้น
อยู่ในป่านั่นน่ะ
อืม
ข้างป่านั่น
อืมห้องน้ำแก่แด่อยู่
ปอบ
เฮ้ยทางโค้งนี่ก็แม่นเนี่ย แต่ว่ามื้อดีคืนดีมีพี่น้องมายามเดะ
ปอบละ บ่เป็นหยัง ปอบหลายข้อยก็บ่ย้านดอกมาโลดปอบ
ติ
ข้อยย้านแต่มันแพงเท่านั้นล่ะ ปอบหลายนี่มันต้อง600ไปทั้งซั่นแหล้ว
อืม
คันปอบหลายเดือนละ600
หือตอนนั้นเพิ่นเอาเท่าใด900กี่เฮ็ดนี่ล่ะ800 900แต่บ่มีผู้กล้าไปอยู่
เราต่อลงอีกตัวเนาะคันว่าจั่งซั้น
<laughs>
ต่อลงอีกได้อยู่ มาแต่บ้านเพิ่นบ่นี่
แม่น
เข้าไปแล้วในโดม
อืม
เป็นไดเงียบสงบดีบ่
บ่มีหยัง
อ๋อเขาก็ซ่อมไปแล้วเนาะ
เห็นแต่รถจอด <laughs>
เขาก็ซ่อมไปแล้วเนาะ สาวน้อยเขาเจ้าก็สิซ่อมยามมื้อแลงบัดนี้
แม่นบ่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ๊ย แต่ว่าหมู่โตลอยตัวแล้ว ออกงานมื้อนี้ก็ได้
ทุกข่อยก็ออกมื้อนี้ก็ได้เดะแต่ว่าเขาเจ้าบ่จ้างซื่อ
<laughs> เออสรุปว่าสิไปมินินำบ่นี่22
บ่ไปจั่งใดเพิ่นทักเข้ามาบอก
ผู้ใดอิหยังก็ใครมีรูป <laughs> ไปตามรูป
กดมา เอาหยังเกาะ เอารูป
อืม
รูปใดอีก
รูปที่ขึ้นโปสเตอร์แหม
เอาไปหยังล่ะ
นั่นอีห่านี่มึงก็บ่เบิ่งในกลุ่มบัดนี้มึงว่าแต่อ้ายบ่เบิ่งในกลุ่ม
แม่นจั่งซั้นกลุ่มใดข้อยบ่ได้อยู่แล้วเดะกลุ่มนั้น
กลุ่มสาวน้อย อืม
กลุ่มสาวน้อยข้อยบ่ได้อยู่แล้ว ข้อยบ่ได้ไปต่อ
ไปตามรูป
อ๋อเพิ่นก็สิดึงแต่คนที่ได้ไปต่อเนาะเข้ากลุ่มใหม่ข้อยบ่ได้เข้าข้อยก็บ่ได้ไปต่อตั่ว
<laughs>
แม่นบ่
แม่นแล้ว มึงไปอยู่อีกวงหนึ่งเนาะ
นั่นแหล้ว ข้อยก็ว่าอยู่ บอสคือบ่ดึงข่อยเขาวะ มาลองคิดไปคิดมา โอ้ บ่ได้แจก บ่ได้ไปต่อตัวนี้
โอ้ หลายคนก็หนาวอยู่
บ่ได้ไปต่อ
นี่คือกลุ่มใหม่ว่าติ ชื่อกูเด้งก่อนหมู่เลย
เดี๋ยวนี้ผมบ่มีเลย มันชื่อกลุ่มว่าไง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยปี 67 68
ขออนุญาตครับ พรุ่งนี้เรา
มันเซเว่มาหาบ้านเช่า มื้อวานก็มาเด้ มื้อวานก็มา แต่มาคราวเดียว หาบ่ได้ก็เลยเมือ มันบ่
เอ้า ปีมื้อนี้เขาบ่ลั่นติ
เออ นั่น พักผ่อนนะ ค่อยพักผ่อน
5 โมงแลงเมือพ่อ โทรหาบักต๊อบก่อน มื้อนี้ไหม แม่น อ๋อ คือว่า
เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เว้านัวหัวม่วน
คือมันบอกแต่เมื่อวาน
บอกแต่มื้อคืน
เขาบอกแต่มื้อคืน
<laughs> นี่จาก
สวัสดีครับผม